สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 24 เดือน 3 2563 ค่ะ J Money gold ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lottovip ให้อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะดึกหน่อยเนาะ ก็อยากจะอัปเดตสูตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรวินบนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่สูตรนะคะ แต่ก็เห็นว่าเป็นเลขที่ออกบ่อยนะคะ ก็คือเลขไหลนะคะ ก็เลยจับมายกตัวอย่างให้มาวินบนนะคะ ก็คือเล่นบนนะคะอย่างเดียวเนาะ ไปกลับนะคะ จะมีเลขทั้งหมด 8 ตัวนะคะนำมาวินนะคะ ก็มี 0 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 แล้วก็มี 7 มี 9 นะคะ นำมาวินบนวินก็คือเราจะจับคู่นะคะก็คือ 01 นะคะ แล้วก็ 02 03 04 06 07 09 นะคะ แล้วก็ 12 13 14 16 17 19 23 24 26 27 29 34 36 37 39 46 47 49 แล้วก็ 67 69 แล้วก็ 79 นะคะ ทั้งหมด 56 ตัวนะคะ ไม่รวมเบิ้ล หรือถ้าใครรวมเบิ้ลเข้าไปก็ จะเป็น 64 คู่นะคะ ก็คือเล่น ทั้งหมด 56 ตัวนี้นะคะ ก็คือกลับนะคะ บนอย่างเดียวเนาะมาดูกันว่า ตั้งแต่รอบที่ 50 นะคะ จนถึงรอบที่ 59 นะคะ เลขจะเข้ากี่รอบนะคะ รอบที่ 50 นะคะ บนออก 931 นะคะ ก็คือ มานะคะ รอบที่ 51 นะคะ บนออก 947 นะคะ ก็คือมี 4 มี 7 นะคะมาเนาะ รอบที่ 52 นะคะ 692 นะคะ ก็มี 9 แล้วก็มี 2 ก็คือมานะคะ รอบที่ 53 นะคะ 639 นะคะ ก็คือมี 3 มี 9 อันนี้ก็มานะคะ รอบที่ 54 นะคะ 390 นะคะ ก็คือมี 9 มี 0 นะคะ อันนี้ก็เข้านะคะ รอบที่ 55 นะคะ 226 นะคะ ก็มี 2 มี 6 นะคะ อันนี้ก็เข้านะคะ รอบที่ 56 นะคะ 560นะคะก็คืออันนี้ก็เข้านะคะมี0มี6นะคะ รอบที่57นะคะ846นะคะอันนี้ก็มาเนาะมี4มี6นะคะ รอบที่58นะคะ199นะคะก็คือ9นะคะถ้าเกิดว่าใครเล่นเบิ้ลด้วยก็จะได้นะคะ รอบที่59นะคะ3 4 3 6นะคะก็มี3มี6นะคะก็คือมานะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะเลขไหลนะคะวินบนนะคะก็ลองนำไป คิดตามกันดูนะคะอันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะสำหรับเย็นนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือเปล่าเนาะฝากแล้วกันนะคะยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ